โอเคครับใจโดนใจจริงนะครับเหรียญ2บาทสีทองปีนี้พศนี้นะครับถ้าท่านใดที่มีนะครับติดต่อเราเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับกราบสวัสดีนะเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่องของเรานะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ2บาทสีทองนะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่9อย่างไรก็ดีนะครับเพื่อนๆ FC นะครับ เรียกว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อนะครับรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะครับแล้วก็นะครับ โดยเหรียญนี้นะครับถ้าท่านใดที่มีนะครับจ่ายสดจ่ายด่วนนะครับเหรียญละประมาณ 5,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ นะครับที่เป็นเหรียญ2บาทสีทองนะครับปีนี้พศนี้เท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆ FC นะครับจะต้องดูนะครับติดตามรับชมรายละเอียดนะครับเพื่อจะได้ทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการที่เรารับซื้อเหรียญแบบใดนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับ เรามารับชมข้อมูลกับรายละเอียดไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะเห็นเป็นนะครับพระบรมรูปนะครับของในหลวงในรัชกาลที่9ในบล็อกของบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับโดยจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็รัชกาลที่9นะครับ โดยที่วงขอบเหรียญนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับจุดไข่ปลาเล็กๆนะครับ ล้อมรอบบริเวณเหรียญนะครับทำให้เหรียญนะครับมีความสวยความงามเป็นอย่างมากเลยถ้าท่านพลิกกลับมาดูที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นเป็นวัดนะครับที่มีความสำคัญต่อนะครับประเทศไทยวัดหนึ่งนะเป็นวัดอารามหลวงนะที่เรียกกันว่าวัดพระบรมบรรพตนะครับผม นะครับแต่อันนี้ก็ถ้าจำข้อมูลผิดหรือถูกก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโดยจะมีข้อความนะครับว่าประเทศไทยอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญชนิดราคา2บาทนั่นเองส่วนปีพศนะครับที่เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเพื่อนๆ FC นะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับปีพศที่เราจะมาประกาศรับซื้อนะนั่นก็คือปีพศ 2551นะครับผมที่เป็นสีทองเท่านั้นนะครับถ้าท่านใดที่มีเหรียญสีทองนะครับปี 2551นะครับติดต่อเราเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าใครที่มีแล้วต้องการจะขายเหรียญสีทองนะครับที่เป็นปี 51 จริงๆนะครับติดต่อเราเข้ามาที่ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราจะเจอกันจะเป็นเหรียญที่ เรียกว่าเป็นลักษณะนะครับสีเงินซะส่วนใหญ่นะครับส่วนสีทองนะครับทำให้การค้นพบนะครับหรือ การเจอนะครับมีได้น้อยนะครับซึ่งเหรียญสีขาวนะครับจะถูกผลิตตั้งแต่ปี 2548 ไปจนถึงปี 2551 นะครับผมแต่เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญสีทองนั่นเองซึ่งถ้าใครที่มีเหรียญสีขาวนะครับติดต่อเราเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเท่านั้นนะครับที่เป็นปี 2551 นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ